สวัสดีค่ะนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตมารีวิวรถคันนี้นะคะ ก่อนจะจัดส่งลูกค้าเราได้ทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง และตกลงกันยังไงบ้างนะคะอ่าคันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อนะคะ ก็คือเอาพร้อมเครื่องนะคะ เราก็นำเครื่องขึ้นเนาะค่ะนำเครื่องขึ้นแล้วก็สั่งทำสีทำระบบไฟนะคะอ่าขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นการตกแต่งรอบคันนะคะ ไม้ตรงไหนผุเราก็จะจัดการรื้อออกนะคะ เช็คระบบเบรกช่วงล่างนะคะ เปลี่ยนหมดเลยนะคะ ลูกปืนพวกน้ำมันเกียร์นะคะ ดิสเบรกนะคะ เปลี่ยนหมดเลยนะคะอืมตัวนี้จะเป็นอีแตนมือสองนะคะ มันก็จะแบบจะต้องจัดทำเรื่องสีสันด้วยนะคะอืมตรงนี้นะคะ เมื่อจัดทำเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำสีนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ อันนี้คือรีวิวนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะอ่ารีวิวส่งให้ลูกค้าดูทางไลน์นะคะ เพื่อก่อนที่จะจัดส่งนะคะ ว่ารถอีแตนคันนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะคะอ่าตรงนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอ่าอำเภออาจสามารถนะคะอ่าในส่วนของตรงนี้นะคะก็คือมาถึงบ้านลูกค้านะคะ ก็ได้ทำการสอนลูกค้าขับนะคะอ่าลูกค้าเคยมีรถอีแตนมาแล้วนะคะอ่าแล้วคันนี้ก็ได้สั่งซื้อมาเพิ่มเติมอีกนะคะอ่าก็จะทดลองขับกันนะคะ ใส่เกียร์ยังไงเดินหน้าถอยหลังยังไงนะคะ แรกๆก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกียร์รถอีแตนแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าในส่วนของตรงนี้ก็มีระบบไฟครบเลยทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้อ่าสั่งทำนะคะ ครบเลยนะคะ วางเครื่องนะคะ ระบบไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยว ระบบแตรดังนะคะคันนี้อ่าตรงนี้ลูกค้าก็จะเอามาใช้งานนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ก็จะมาลากหญ้าธรรมดานะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากนะคะอ่าตรงนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นหน่อยๆนะคะ รวมระบบไฟนะคะ รวมจัดส่งด้วยนะคะเนาะจัดส่งก็ทางประมาณสี่ร้อยโล สี่ร้อยเกือบห้าร้อยโลนะคะ จากบ้านแม่ค้าจังหวัดพิจิตรนะคะอ่าลูกค้าจะเอามาเนี่ยเห็นไหมเห็นโดมไหมลูกค้าอ่าเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ก็เลยจะเอ่อเอารถคันนี้มาใส่หญ้าใส่อ่าพวกอะไรอาหารที่ว่าต้องต้องลากมาให้ตั๊กแตนกินนะนะคะ เนี่ยลูกค้าเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ บรรยากาศลูกค้าบ้านลูกค้าก็ดีมากๆเลยนะคะอ่าลูกค้าก็ต้อนรับเราดีมากๆเลยนะคะ เตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มไปให้เรียบร้อยนะคะอ่าตรงนี้นะคะก็คือสอนลูกค้าสตาร์ทนะคะ ว่าระบบไดสตาร์ทอ่ากดยังไงอ่าแล้วต้องปิดกุญแจยังไงนะคะ เพื่อไม่ให้แบตมันหมดเนาะอ่าลูกค้าก็ถูกใจนะคะ ถูกใจว่ารถมือสองของเราราคาก็พอใช้เลยนะคะอ่าไม่ได้แพงมากเลยนะคะเนาะอ่าตรงนี้นะคะ ลูกค้าได้นำด้ายสายสิญจน์ดอกไม้นะคะ มารับไหว้แม่นางรถนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จ่ายเงินครบกลับบ้านได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ